ที่เอามาแชร์วันนี้เนี่ยเพื่อที่ทุกๆคนก็จะได้เตรียมตัวเกี่ยวกับการหาโอกาสในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานหรือว่าโอกาสในการทำธุรกิจ สวัสดีค่ะ นานานะคะ จากรายการนานาสาระเพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวคุณค่ะ วันนี้นานาจะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าในช่วง pandemic ที่ผ่านมาเนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ที่เอามาแชร์วันนี้เนี่ยเพื่อที่ทุกๆคนก็จะได้เตรียมตัวเกี่ยวกับการหาโอกาสในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงาน หรือว่าโอกาสในการทำธุรกิจ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า สิบ อุตสาหกรรมที่โตมากๆในช่วง pandemic ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้าง อุตสาหกรรมแรกที่โตอย่างเห็นได้ชัดในช่วง pandemic ที่ผ่านมาก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับการแพทย์ แล้วก็เครื่องมือแพทย์นะคะ medical supplies ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย ถุงมือ เจลล้างมือ ยารักษาโรค อุตสาหกรรมนี้ยังต้องโตไปอีกเยอะนะคะ ตราบใดที่เรายังต้องใช้ยารักษาโรค ตราบใดที่เรายังต้องไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอยังต้องรักษาโรคอยู่ และตราบใดที่ยังมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้น และเราต้องป้องกัน ใครมีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจ หรือว่ามองหางานในอนาคตที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้ก็จะยังไปได้อีกไกลค่ะ อุตสาหกรรมที่สองที่โตไปพร้อมๆกันกับอุตสาหกรรม Healthcare ก็คืออุตสาหกรรมการทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดบ้าน โรงพยาบาล สถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะ หรือว่าออฟฟิศสำนักงานนะคะ เรามีความต้องการในการทำความสะอาดมากขึ้น เรามีความต้องการในการที่จะใช้อุปกรณ์ แล้วก็น้ำยาในการทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อไวรัส แล้วก็แบคทีเรียมากขึ้นดังนั้นอุตสาหกรรมนี้เนี่ยยังโตไปอีกเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีวิวัฒนาการแล้วก็นวัตกรรมของการทำความสะอาดใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำลายไวรัสต่างๆ ดังนั้นโอกาสของพวกเรามีอะไรบ้างก็คือในการคิดค้นน้ำยาการทำความสะอาดหรืออุปกรณ์การทำความสะอาด ในเรื่องของ เอ่อ business model ใหม่ๆของการทำความสะอาดหรือแม้แต่การ supply บริการในการทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่เจริญเติบโตแล้วก็ยังมีความต้องการอีกมากมายในอนาคตเลยค่ะ อุตสาหกรรมที่สามที่เกี่ยวข้องกันกับอุตสาหกรรม healthcare การดูแลสุขภาพก็คืออุตสาหกรรม supplement นะคะ หรือว่าอาหารเสริม เพราะว่าพวกเราต้องดูแลสุขภาพ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ช่วยให้เราดูแลสุขภาพ ให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นเนี่ย ก็มีความต้องการสูงมากเช่นกัน จริงๆแล้วเนี่ย ตลาดเกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า pandemic เนี่ยทำให้คนใส่ใจกับการรักษาสุขภาพมากขึ้น นอกจากใส่ใจตัวเราเองแล้วเนี่ย ก็ยังซื้ออาหารเสริมให้กับคนที่เรารักด้วย ตลาดตรงนี้ยังมีโอกาสอีกเยอะนะคะ ในการที่เราจะเข้ามาเป็นผู้จัดจำหน่ายผู้ขายหรือว่าผู้ผลิต หรือว่าจะไปทำงานเกี่ยวกับสายงาน Supplement ในโรงงานก็ตามนะคะ อันนี้ก็ยังโตไปได้เยอะค่ะ อุตสาหกรรมที่เติบโตมากๆ แล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดก็คืออุตสาหกรรม e-commerce นะคะ เห็นได้ชัดเจนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราสั่งของออนไลน์ คนที่ไม่เคยซื้อของออนไลน์เลย ก็เปลี่ยนพฤติกรรมมาซื้อของออนไลน์ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปตลาด หรือว่าไปห้างเพื่อที่จะซื้อของเหล่านั้นได้ พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยทำให้การตลาดเปลี่ยนไป การตลาดจากการตลาดที่เราจะต้องไปเดินซื้อของ เราก็กดโทรศัพท์ กดอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะสั่งซื้อนะคะ อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซจริงๆแล้วโตอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าโควิดเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดในระยะเวลาอันสั้นนะคะ จากนี้ต่อไปอีคอมเมิร์ซจะมาเป็น mainstream ในช่องทางของการที่เราจะซื้อสินค้าต่อไปในอนาคตนะคะ การที่เราจะออกไปข้างนอกเพื่อสรรหาสินค้าอาจจะน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาการเดินทางหรือแม้แต่กระทั่งความปลอดภัยทางสุขภาพนะคะ ดังนั้นอีคอมเมิร์ซจะโตขึ้น แล้วก็โตขึ้นอย่างไม่หยุดแน่นอนค่ะ อุตสาหกรรมที่โตไปพร้อมๆกันกับอีคอมเมิร์ซก็คืออุตสาหกรรม Delivery ค่ะ เราต้องใช้ Delivery ตลอดไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือแม้แต่กระทั่งการส่งสินค้าไปรษณีย์ ดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรม Delivery ยังต้องใช้คนอีกเยอะ โอกาสในการทำงานก็มีอีกเยอะ โอกาสในการที่จะมาช่วยดีไซน์ การทำโลจิสติกหรือว่า Supply Chain ของ Delivery ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นโอกาสในการทำงานแล้วก็เป็น business model ที่เราอาจจะเข้าไปดูในรายละเอียดว่าเราทำอะไรได้บ้างในอุตสาหกรรมนี้นะคะ อุตสาหกรรมที่โตมากๆ อีกอุตสาหกรรมหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การคุย การสนทนา หรือแม้แต่กระทั่งการประชุม อย่างเช่น Zoom หรือว่า WebEx หรือว่า GoToMeeting นะคะ หลายๆคนต้องจำยอมเรียนรู้ในการที่จะใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้ เพราะว่าเราจะต้องทำงานจากที่บ้านใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปเราก็จะใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้ไปเรื่อยๆ รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำงานจากที่บ้าน ในเรื่องของการประชุมหรือว่าการทำ Project Management ดังนั้นโอกาสในการทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ การที่เราจะไปเป็น web developer การทำ coding หรือว่าการขายซอฟต์แวร์ การผลิตซอฟต์แวร์ การทำงานเหล่านี้ยังเป็นที่ต้องการอีกเยอะนะคะ ดังนั้นลองดูนะคะว่าเราจะลองไปทำงานในอุตสาหกรรมนี้ยังไงได้บ้าง อุตสาหกรรมที่ หก ที่โตมากๆ ก็คืออุตสาหกรรม e-learning นะคะ e-learning เนี่ยโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว จริงๆแล้วอุตสาหกรรม e-learning เนี่ยโตอยู่แล้วนะคะ โตขึ้นมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนไปไหนไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ skill ใหม่ๆอยู่ที่บ้าน แล้วก็หาคอร์สต่างๆที่เป็น online learning เรียนรู้กันแทนที่จะไปคลาสนะ หรือแม้แต่กระทั่งนักเรียนหรือมหาวิทยาลัยก็ใช้ระบบ e-learning เข้ามาใช้นะคะดังนั้นโอกาสในการที่เราจะมีธุรกิจหรือว่าเข้าไปทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรม e-learning เนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับการทำ e-learning ค่ะ อุตสาหกรรมอีกหนึ่งอย่างที่โตมากๆก็คืออุตสาหกรรม in-home entertainment ค่ะ เวลาที่เราอยู่บ้านแล้วเราเบื่อ เราก็จะหากิจกรรมเพื่อที่จะทำกับครอบครัวหรือว่ากิจกรรมเพื่อแก้เบื่อใช่ไหมคะ ดูหนังฟังเพลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเลือกทำ ดังนั้นแพลตฟอร์มอย่างเช่น Netflix Hulu Disney Channel หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่คุณสามารถดาวน์โหลดหนังได้เนี่ยก็โตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่โควิดจบไปแล้ว เราอาจจะเลือกที่จะไม่ไปดูหนังในโรงหนังเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของเรา ดังนั้นเราอาจจะเลือกที่จะซื้อของซื้ออาหารมาส่งที่บ้าน แล้วก็เลือกหนังดีๆสักเรื่องเพื่อที่จะใช้เวลากับครอบครัว ทางเลือกแบบนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่หลายๆคนเลือกในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ย in-home entertainment ก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังโตต่อไปได้อีกเรื่อยๆค่ะ อุตสาหกรรมที่โตแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันกับ entertainment ก็คืออุตสาหกรรม gaming ค่ะ อย่างเช่น online gaming console game หรือแม้แต่กระทั่งการเล่นพนันหรือว่า gambling ออนไลน์นะคะ จริงๆในประเทศไทยเราอาจจะไม่ถูกกฎหมายนะคะ เราไม่มีแพลตฟอร์มที่จะใช้ในการทำ gambling แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยการทำ online gambling เนี่ยถูกกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เข้าไปใช้บริการส่วนนี้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวนานาคิดว่า online gambling ที่ไม่มีในเมืองไทยก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า online gambling เนี่ยสามารถที่จะดูดเงินออกจากกระเป๋าเราไปได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ แต่อุตสาหกรรมโดยรวมๆเนี่ย gaming online gaming console game หรือ online gambling ก็โตมากๆเหมือนกันค่ะ โอกาสในการที่เราจะไปในอุตสาหกรรมนี้ก็คือการที่เราผลิตเกมนะคะ การผลิตเกมหรือว่าการที่เราทำ coding เกี่ยวกับการทำเกม หรือว่าการแปลภาษา นี่ก็จะมีการทำ localization เอาเกมต่างๆเข้ามาทำในภาษาไทย หรือว่าในภาษาท้องถิ่น นี่ก็จะเป็นโอกาสในการทำงานในอนาคตนะคะ ลองไปดูนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง อุตสาหกรรมสุดท้ายที่โตมากๆก็คืออุตสาหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เรายังจำเป็นต้องกินต้องใช้ต้องซื้อของในการบริโภคใช่ไหมคะ ดังนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังขายได้แล้วก็ยังขายได้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่สิ่งที่จะทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตขายได้ดีก็คือการที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นมี Delivery ค่ะ เราสามารถสั่งสินค้าออนไลน์และทางซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะส่งสินค้าเหล่านั้นกลับไปที่บ้าน อุตสาหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ Delivery เนี่ยยังโตไปได้เยอะ ดังนั้นเนี่ยลองดูนะคะว่าคุณจะสามารถมีช่องทางยังไงได้บ้างในการที่เราจะไปทำงานเกี่ยวกับทางด้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นานาหวังว่าข้อมูลวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการหาโอกาสการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจในอนาคตนะคะ ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วคราวหน้านานาจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ